สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด ที เอช เค นะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนานะครับ เป็นการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปนะครับเป็นการคำนวณหาเลขเด่นบนล่างนะครับ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ไปดูวิธีคิดวิธีคำนวณย้อนหลังกันเลยนะครับ ก็มาดูสูตร ที่แอดได้ลงให้ไปนะครับ เลขเด่นมีสองและสามนะครับแอดเน้นให้สาม สองชุด สาม หนึ่ง สาม สอง ผิดนะครับ ผลรางวัลออก แปด หนึ่ง หก สอง เจ็ด เก้า นะครับ ก็เข้าที่เลขสองนะครับ และได้ชุด สอง หก หก สอง นะครับ เป็นสูตรบนล่างไปกลับนะครับ แอดให้เน้นที่ล่างนะครับก็มา สอง หก หก สอง สองตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่ห้าเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ไปดูงวดต่อไปนะครับวันที่เจ็ดเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็มาดูวิธีคำนวณนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชมอีกครั้งนะครับสามงวดนะครับเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก สี่ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สองนะครับ ก็นำผลรางวัลหกตัวมาตั้งนะครับจากนั้นจับคู่บวกนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นสี่บวกหกได้สิบ ได้เลขศูนย์นะครับ แล้วหลักพันบวกหลักร้อยศูนย์บวกเจ็ด ได้เจ็ด จากนั้นหลักสิบบวกหลักหน่วยศูนย์บวกสอง ได้สอง จากนั้นนะครับให้ใช้ตัวเลขสามตัวนี้นะครับ ศูนย์ เจ็ด สองบวกกันนะครับ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดบวกสอง ได้เก้านะครับ เมื่อได้เก้าแล้วให้เพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็น สิบนะครับก็จะได้เลขศูนย์ เราจะได้เลขเด่นสองตัวบนล่างมา สองตัวนะครับเก้าและศูนย์ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก ห้า สี่ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เลขเด็ดมีเก้าและศูนย์นะครับก็เข้าที่เลขเก้านะครับ ก็เข้าเก้าตำแหน่งหลักสิบล่างนะครับแล้วก็หลักสิบบนนะครับ หมวดต่อไปนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น ห้าบวกสี่ ได้เก้านะครับ หลักพันบวกหลักร้อยเก้าบวกห้าได้สิบสี่ได้เลขสี่ หลักสิบบวกหลักหน่วยเก้าบวกหนึ่งได้สิบได้เลขศูนย์ จากนั้นตัวเลขสามตัวนี้บวกกันนะครับเก้าบวกสี่ได้สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสาม ได้เลขสาม นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นเลขสี่ จะได้เลขเด่นสองตัวนะครับสามและสี่ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก สอง สาม สี่ สี่ ศูนย์ เก้านะครับ เลขเด่นมีสามและสี่ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ ก็มาหลักสิบ ล่างและก็หลักหน่วยล่างนะครับ สมมติต่อไปนะครับใช้หลักแสนบวกหลักหมื่น สองบวกสามได้ห้า หลักพันบวกหลักร้อยสี่บวกสี่ได้แปด หลักสิบบวกหลักหน่วยศูนย์บวกเก้าได้เก้า จากนั้นห้าบวกแปดได้สิบสามบวกเก้าได้ยี่สิบสอง ได้เลขสอง นับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสาม จะได้เลขเด่นสองตัวนะครับสองและสาม และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก แปดหนึ่ง หก สอง เจ็ด เก้า เลขเด่นมีสองและสามนะครับก็เข้าที่เลขสอง ก็มาสองในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ก็มา สองตัวล่างเก้างวดแล้วนะครับ งวดต่อไปจะมาสองตัวล่างอีกหรือเปล่านะครับก็มาดูนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นนะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้า หลักพันบวกหลักร้อยหกบวกสอง ได้แปด จากนั้นหลักสิบบวกหลักหน่วยเจ็ดบวกเก้าได้สิบหก ได้เลขหก แล้วก็นำตัวเลขสามตำแหน่งนี้บวกกันนะครับ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด บวกหก ได้ยี่สิบสามนะครับ ได้เลขสาม แล้วนับเพิ่มแต้มหนึ่งครั้งเป็นสี่ เราจะได้เลขเด่นสองตัวนะครับ สามและสี่ ก็จะได้เลขเด่นสองตัวนะครับเป็นเลขเด่นสองตัวบนล่างนะครับ มีสามนะครับ แล้วก็มีสี่ และเลขสามแอดก็จะจับคู่ชุดให้สี่ชุดนะครับ จะมีชุดสามสอง สามสาม สามเจ็ด แล้วก็ สามแปดนะครับ และเลขเด่นเลขสี่ก็จะมีชุดสี่สอง สี่สาม แล้วก็สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปดนะครับ เป็นสูตรบนล่างนะครับ บนล่างไปกลับ ประจำงวดวันที่เจ็ดนะครับ เจ็ดเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเลขเด่นเลขสามนะครับแอดจะเน้นให้สองชุดนะครับ สามสาม แล้วก็สามแปดนะครับ เลขสี่ แอดจะเน้นให้สองชุดนะครับสี่สาม แล้วก็สี่แปดนะครับ เลขเด่นสองตัวนะครับ เอฟ ซี ชอบตัวไหนเลือกเอานะครับมีสาม แล้วก็มีสี่นะครับ เน้นๆให้ สี่ชุดนะครับและเน้นสุดๆสองชุดนี้นะครับ สี่สาม แล้วก็สี่แปดนะครับ เป็นสูตร บนล่างนะครับไปกับ ประจำงวดวันที่เจ็ดเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับเลขเด่นสองตัวนี้นะครับสามและสี่เขาให้เน้นที่สี่นะครับสองชุดสี่ สาม สี่ แปด ให้เน้นล่างอีกครั้งนะครับ เน้นล่างนะครับไปกลับนะครับประจำงวดวันที่เจ็ดเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สูตรนี้จะมาล่างอีกหรือเปล่านะครับสถิติมาล่างเก้างวดแล้วนะครับงวดต่อไป จะมาล่างหรือมาบนนะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับก็มาคอยลุ้นกันนะครับ สำหรับเลขเด่นเลขสี่นี้นะครับ งวดนี้แอดมั่นใจนะครับแล้วก็สองชุดนี้นะครับสี่ สามแล้วก็สี่ แปดนะครับ ก็อยากให้สูตรนี้เดินต่ออีกครั้งนะครับ เอฟ ซี จะได้โชคดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ